จังหวัดกาญจนบุรีจัดงานสาดความสุขรับสงกรานต์สุดยิ่งใหญ่ ที่งานนี้ 1 ปีมีครั้งเดียวกับงานสงกรานต์ Festival 2024 at กาญจนบุรี วันที่ 13-15 เมษายน 2567 ณ บริเวณเกาะรัตนกาญจน์ ตำบลบ้านเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี มาเล่นน้ำให้สนุกสุดฉ่ำๆกันไปเลย รับซัมเมอร์ วันที่ 3 เมษายน 2567 เวลา 18 นาฬิกา นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานแถลงข่าวพร้อมด้วยนายแพทย์ประวัติ กิจธรรมกูลนิจ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี นายเกรียงไกร จงเจริญ รองนายกเทศมนตรีเมืองกาญจนบุรี นายทวี สกุลกาญจนดล รองนายกเทศมนตรีเมืองปากแพรก ดร.ธีรชัย ชุติมันต์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรี ททท.กาญจนบุรี ร่วมแถลงข่าว โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการผู้นำท้องที่และสื่อมวลชน ร่วมรับฟังการแถลงข่าวการจัดงาน จังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในด้านการท่องเที่ยวที่มีทั้งด้านความพร้อมของผู้ประกอบการและมีแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี การจัดงานครั้งนี้เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยวได้อย่างมีนัยยะสำคัญ เพื่อเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาล อนุรักษ์สืบสานและต่อยอดมรดกภูมิปัญญาประเพณีสงกรานต์อันทรงคุณค่าของไทยให้เป็นพลังซอฟต์พาวเวอร์ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยวมาประเทศไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์สร้างรายได้มหาศาลจากการท่องเที่ยว ถือเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการและประชาชนในจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี เทศบาลเมืองกาญจนบุรี และเทศบาลเมืองปากแพรก พร้อมทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันจัดงานโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจ กาญจนบุรีสงกรานต์ Festival ภายใต้ชื่อ Songkran Festival 2024 at กาญจนบุรี เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาล ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรี อนุรักษ์สืบสานฟื้นฟูประเพณีสงกรานต์ จารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น และศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของกาญจนบุรี ให้คงอยู่สืบไป รวมทั้งเป็นการเฉลิมฉลองและต่อยอดการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญา ทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ สงกรานต์ในประเทศไทย อันทรงคุณค่าของไทยให้เป็นพลังซอฟต์พาวเวอร์ วันที่ 13-15 เมษายน 2567 ณ บริเวณเกาะรัตนกาญจน์ ตำบลบ้านเหนือ อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ในการนี้ขอเชิญชวนประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวมาสาดน้ำและมาสาดความชุ่มฉ่ำแบบไม่เกรงใจใคร และมาร่วมสนุกสุดเหวี่ยงไปกับกิจกรรมมากมายแบบเต็มพิกัด ไม่ว่าจะเป็นการแสดงวัฒนธรรมของผู้สูงอายุในจังหวัดกาญจนบุรี การประกวดการแต่งกายแบบไทย ธีมสงกรานต์ กิจกรรมสืบสานศิลปะจารีตประเพณีสงกรานต์ การสาธิตการละเล่นพื้นบ้าน การแสดงรำวงย้อนยุคสืบสานประเพณี พร้อมเต็มอิ่มไปกับมหกรรมอาหารที่มาเสิร์ฟความอร่อยให้คุณแบบเต็มที่ เท่านั้นยังไม่พองานนี้ยังมีความสนุกชวนมาแดนซ์กระจายเต็มเหนียวไปกับดนตรีแนว Electronic Dance จากดีเจ โฟเทนและดีเจนิโกแถมงานนี้ยกขบวนฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังยอดฮิตขวัญใจทุกวัยมาแบบจัดเต็ม 3 วัน วันที่ 13 เมษายนพบกับขวัญใจวัยเด็กและวัยรุ่นอย่างวง Pepper Plan The Toys วันที่ 14 เมษายนพบกับตัวพ่อเพลงยอดฮิต Boys Peacemaker MP and JR Bubble Gum and Naughty วันที่ 15 เมษายนพบกับ Sprite i8 ดนคิสนักร้องเสียงนุ่มสะกดใจหนุ่มกะลาสงกรานต์ปีนี้ต้องมาสนุกที่เมืองกาญรับรองว่าจะได้พบกับความสนุกที่จะทำให้คุณสดชื่นแบบฉ่ำๆใจกับงานสงกรานต์ Festival 2024 at กาญจนบุรีที่จัดขึ้นในวันที่ 13-15 เมษายนนี้ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาที่ถือว่าไม่ควรพลาดและต้องห้ามพลาดสาดน้ำกันสนุกกันไปเลยที่ถือว่าไม่ควรพลาดสงกรานต์ Festival 2024 at กาญจนบุรีในปีนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรียังร่วมกับหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและองค์กรภาคประชาชนได้จัดงานที่ยิ่งใหญ่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์และภูมิปัญญาอันดีงามของท้องถิ่นในจังหวัดกาญจนบุรีอีก 4 กิจกรรมดังนี้ 1. โครงการเชิดชูเกียรติผู้สูงอายุจังหวัดกาญจนบุรีวันที่ 12 เมษายน 2567 ณ โรงงานกระดาษไทยกาญจนบุรีประกอบด้วยกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุการแสดงของผู้สูงอายุการมอบเกียรติบัตรผู้สูงอายุดีเด่นและการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์จากผู้สูงอายุ 2. โครงการจัดงานประเพณีสงกรานต์บ้านหนองขาวระหว่างวันที่ 12-16 เมษายน 2567 ณ วัดอินทารามวัดหนองขาวร่วมกับเทศบาลตำบลหนองขาวซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีได้ร่วมสนับสนุนกิจกรรมการแสดงไอ้บุญทองบ้านหนองขาว 3. โครงการสืบสานประเพณีสงกรานต์ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีและสภาวัฒนธรรมอำเภอทุกอำเภอของจังหวัดกาญจนบุรีในวันที่ 13 เมษายนนี้ ณ สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีและเกาะรัตนการประกอบด้วยกิจกรรมจัดริ้วขบวนรถบุพชาติและนางสงกรานต์ 13 อำเภอการแสดงประกอบริ้วขบวนของแต่ละอำเภอ 4 โครงการสืบสานประเพณีสงกรานต์แห่ปราสาทผึ้งและภูมิปัญญาอันดีงามอำเภอหนองปรือระหว่างวันที่ 15-17 เมษายน 2567 ร่วมกับเทศบาลตำบลหนองปรือประกอบด้วยกิจกรรมริ้วขบวนแห่ปราสาทผึ้งการสาธิตประดับตกแต่งปราสาทผึ้งการแสดงดนตรีและมหรสพที่สอดคล้องกับประเพณีสงกรานต์ของอำเภอหนองปรือมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราชาวจังหวัดกาญจนบุรีในงานประเพณีวันสงกรานต์
ให้บุโกะด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่าน
รู้สึกเบื่อไงท่าน นายกอบจคนเก่าท่าน
ค่ะ
สุรพงษ์ปิยโชติที่ ขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมที่จัดไว้ปีที่แล้วเนี่ย ได้ข่าวว่ามันยิ่งใหญ่มากแล้วก็
ค่ะ
ที่เป็นบวกมากๆคน ประชาชนทั่วไปที่มาร่วมงาน แล้วก็ ทั้งในและ ต่างจังหวัดเนี่ย ชื่นชม
ค่ะ
มากๆแล้วก็มันกลายเป็น Standard หนึ่งที่เราโดนวางเอาไว้ว่า ยังไงเราคงจะไม่ต่ำไปกว่านี้นะครับ
ค่ะ
ก็ปีนี้ก็เลยคิดว่าSongkran Festival ที่จะจัดของปี 2024 เนี่ยมันจะต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ค่ะ
ทีนี้ วันหนึ่งผมก็เลยนึกถึงอปทอีก 2 ที่นะครับก็คือเทศบาลเมืองกาญจนบุรี
ค่ะ
แล้วก็เทศบาลปากแพรก
ค่ะ
มันคงเป็น festival หรือว่าเป็นงานเทศกาลแรกที่เรามีการจับมือกัน
ค่ะ
ร่วมกันระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งมากกว่าหนึ่ง
ค่ะ
โดยทั่วไปก็จะจัด ต่างใคร จัด
ต่างคนต่างจัดใช่ไหมคะท่าน
กันเอง
ค่ะ
ไม่เคยมีการรวมตัวกัน ซึ่งอันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ร่วมมือกับจังหวัดทำให้งานมันดูยิ่งใหญ่
ค่ะ
มากขึ้นครับ เข้าใจทั้งสองฝ่ายเนาะ
ค่ะ
แล้วก็งานครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างวิถีดั้งเดิม วิถีประเพณีดั้งเดิมของเทศกาลสงกรานต์กับเทศกาลสงกรานต์แบบรุ่นใหม่ๆ ไปถึงฟันน้ำนมด้วยซ้ำไป เพราะว่า
ค่ะ
อย่างเราเอาใจเด็กวัยรุ่นวัยฟันน้ำนมเลยเนื่องจากเอา
ค่ะ
Paper Plan มา
ค่ะ
ก็เป็นขวัญใจ
โอ้โห เรียกว่าเด็กๆ
เรียนท่านรณภพท่านผู้ว่าราชการท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ
ท่านนายแพทย์ประวัติ ท่านนายกอบจท่านทวี ท่านรองนายก เทศมนตรีเมืองปากแพรกและก็ท่านดร.ธีรชัย ท่านประธานสภาวัฒนธรรม นะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็น ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน และก็ภาคประชาชนนะครับ ต้องบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยรัฐบาล ตรงถนนคนเดินสองแคว ต้องบอกว่า คือคนล้นหลามมาก
ค่ะ
จนทำให้เครือข่ายโทรศัพท์มือถือล่ม
ค่ะ
นะครับ คนเยอะจริง ๆ
ค่ะท่าน
นะครับแล้วก็ผมนี่ก็ร่วมกับทางอบจแล้วก็ทาง organize เนี่ยฮะ
ค่ะ
ผมนี่แทบจะไปวิ่งขับรถน้ำเองเลยนะเพราะว่าน้ำไม่พอ
ค่ะ ปีนี้น้ำพอค่ะท่านนายกบอกค่ะ
ครับปีนี้เดี๋ยวท่านนายกนี้จัดน้ำเต็มแน่นอน
น้ำแรงน้ำใส
ครับ
น้ำสะอาด น้ำพอ
ครับครับ
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดก็ท่านนายกท่าน
ค่ะพร้อมไหมคะเวทีพร้อมไหมคะ
ขอเสียงปรบมือ ผู้บริหารทุกๆท่านพร้อม
ดีๆนี่ต้องเรียกว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น
3 2 1 ข่าวนะคะ โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว ภายใต้ชื่อ Songkran Festival 2024 at กาญจนบุรีค่ะ ซึ่งงานจะจัดขึ้นบริเวณเกาะรัตนกาญตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะนี่ก็คือนะเรียกว่าเป็นคิวเฉลิมฉลองนะเรียกว่าเป็นคิวการจุดพลุสุดอลังการนะคะและบอกเลยว่าในช่วงอลังการกว่านี้แน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะผู้โกะหวังว่าเราจะได้เจอกันแบบ